เลยครับนี่ก็มวยกล้วยของวันนี้นะครับมาด้าบ้านเชาะครับ
น้องอายุสามสิบ
กับ มวยสะลิงครับมวยสะลิง เฮ้ยตีกองนี่โอ้ถ่ายวีโอแล้วมันมีกองตีมันเงียบว่ะ นะครับสีน้ำเงินครับฝ่ายน้ำเงินครับ ฝ่ายมันชอบมา เฮ้ยดูหน้าก่อนดูหน้า
เอาต่อ action
เฮ้ย action มาเนี่ย สีแดงครับสีแดงสีแดง นี่ ไอตัวกระป๋าครับนี่คนนี้กระป๋าครับมา
ต่อยหน้าต่อยหน้า
อยากต่อยตรงไหนต่อยเลย
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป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 
เดี๋ยวถ่ายวีโออยู่แป๊บนึง
ขอเชิญผู้ชมพบกับพับกบพบกับพับกบพบกับพับกบ
มวยกล้วยของวันนี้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 
มวยคู่ยักษ์คู่ใหญ่คู่เล็กคู่ต่ำคู่ต้อยคู่อะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้ มวยถูกคู่คนดูถูกใจมวย อ่า
เฮ้ยรองเท้าดิถอดรองเท้า
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยยังไม่ยังกรรมการยังไม่เอากรรมการกรรมการดูดีๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างลังกินนะเนี่ย ออนสอยตะขาบครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับ
ถ่ายพวกนี้มีประโยชน์ไหม อะไร
ไม่ดูมวยแล้วดูแดนเซอร์นี่แหละ
มึงลำ ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามวยมาแล้วมวยมา
อ่าดูมวยดูมวยเว้ย
ดูมวยก่อน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าไปอีกเข้าไปอีก
เอาละครับ
ใจเย็น
เดี๋ยวนะครับ
ส้มต่อครับส้มต่อครับ
ฝ่ายแดง
มึงจะอะไรนะ
สมหมายสีไซน้อย
สีเขียวนะแต่พี่เป่าให้แล้วหุกขวาเลยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ฝ่ายน้ำเงิน
เฮ้ยก๊อฟเรื่องนี้ไม่มีขอโทษเว้ย
ก๊อฟ ก๊อฟ
เอาเอายัง
ครอบครัวแนท
ได้เวลากรรมการเป่าหน่อยเวลาเป็น
โอ้โห อะไรวะ ไม่ต่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิครับ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟพี่กดไม่ทันเว้ยเอาใหม่ดิกดไม่ทันว่ะ
กูมีเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่กดไม่ทัน
มารอบนึง
ถอยดิ ถอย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  อ้าวหายแล้วฝั่งนี้ก่อนโอ้โหเฮ้ยฝั่งนี้หยุดก่อนเว้ยฝั่งนี้ก่อนดูมวยก่อนดูมวยก่อนเบรกเบรกดูมวยก่อนดูมวยก่อน
ทะเลทะเลต่อ มาแล้วมาแล้ว จอดจอดมาทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอพี่เอน้องนั่นน่ะน้องนั่นน่ะ
ฝั่งนี้มองไม่เห็นมันย้อนแสงมา เฮ้ยมีกล้องอยู่วะมีกล้องอะไรมีอะไรอยู่วะให้โทรศัพท์อยู่วะเฮ้ยมันมีโทรศัพท์เปล่า มีถอดเกงถอดเกง
เป็น
เอาละมึงเอาละมึงไอ้ฟง
เก็บทุกอย่างไม่มีอะไร
ช่วยพี่เอก่อนช่วยพี่เอ ไหนโดนตับมันอ่ะ
ตับเก็บไปแล้ว ขึ้นมาอะไรเขามีชุดชุดชีพอยู่ชุดแม่น้ำอยู่ไม่ใช่
ไม่ดึงเกมพี่เอ
ไอ้คู่เนี่ย
คู่เอกหรือไม่เอกไม่รู้ครับวันนี้ นักมวยอ้าวนักมวยอ้าวของปุ๋ยจริง
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วโดนรังแก ติดอะไรอ่ะชูชีพใส่เสื้อหลุดแล้วล่ะ
เอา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 
ตัดกำลังแล้วสีเขียว
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเปรี้ยววิ่งเปรี้ยว
ๆฝ่ายแดง โรเบิร์ตกันนรสิงห์
หลุดแล้วเนี่ย
พบกับพับกบ
มันนี่มันมันมัน
ไม่ใส่หรอก
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่
มันนี่มันเกะกะ
พบกับพับกบแมน
ตึง แบงตึงตึงตึง
ปอเต็กตึงครับผมแมนวันนี้
แมนปอเต็กตึง
น้ำหนักที่ชกเมื่อเช้าน้ำหนักที่ชั่งมาเมื่อเช้า สามโลกับสองขีดกับอีกสี่ขีด
แม่แม่ เห็นไหมเนี่ย
มันมืดว่ะถ่ายวิว
ไหว้ครู
แสงมันย้อน กูจะกลัวล่วงน้ำแฮะหรอไม่กล้าเฮ้ยเฮ้ย
เสียงกรรมการนะครับ
คนนี้เล่นกันมา
เสียงกรรมการก่อน พอกรรมการบอกชก ไม่ชกนะครับ
เออฟังได้ชัดหน่อย
ชกยังครับ
ยังครับยังครับ
ไอ้ดูกล้องดิวะ
ชก
แม่อย่ายอมนะ
ชกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มวยคู่นี้เขาบอกเป็นที่จับตาจับต้อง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 มากเลย ไม่ต้องห่วงว่าคู่นี้จะต้องเป็นอะไรเป็นร้ายหรือดียังไง รับชมกันได้นะต่อจากนี้ไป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 
กูกันกูกันเออกูก่อนกูก่อน
รับชมกันได้ละสามสองหนึ่งจบ ทำกันได้ แม่ที่เราโรเบิร์ตกันนสิงห์โรเบิร์ตยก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 นิดนึงระบายเกี่ยวกันนิดนึง เข้าไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เงียบกันจริงๆเลยครับผม ยกแรกเก็บครับผม ขยับไปเรียงว่ายน้ำขยับขึ้นมาไม่ได้หนึ่ง ระเบิดระเบิดยกลงระเบิดระเบิดเก้า แหมยิงอยู่แหม
ช่วยตัดสินช่วยตัดสิน เมื่อกี้นี้ไม่มีแรงไม่มีแรง
พี่เอ็น ต่อสามหนึ่งไปเลย
เฮ้ย ทำไมตอนนี้เรียกพี่หญิงเนี่ย
ยกนี้จะเป็นยกตัดสินครับระหว่างโรเบิร์ตกันนรสิงห์กับแมนไทยลอยเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวโดนล้อกันเป็นแถว
ต่อยจริงด้วย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมโหอะไร ฝั่งนี้มอง
เมื่อกี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อของฝ่ายแดง
จับมือก่อนจับมือก่อนให้ใกล้ๆก่อน
สามสอง
เอาเริ่ม
เดี๋ยวแล้วแล้วท่านอยู่เฮ้ยอยู่การการการยังไงการยังไงการแล้ว
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ไอ้ยแขนว่ะมีแขนว่ะ มีแขนมีแขนมีแขน
การการยังไง
ไอ้แม่ ไอ้แม่
ไอ้ไอ้ต้นพี่เลี้ยงหน่อยเว้ยลูกน้องมึงอ่ะ พี่เลี้ยงลูกน้องมึงหน่อยนั่นไงดูสเต็ป อย่าจะตรงมา
ฝ่ายแดงครับผมวันนี้จะมา ในนามของหินเหินหาว
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งโดนพี่นะ ล่วงมามันเทิงเลยนะ
ก้างอกเงา
ไม่ได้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 
คู่ถูกคู่จริงๆครับแหมมวยระดับไรเฟรช
เอฟเอฟเฟกเอฟเฟกมากมากจังเลยคนตก
เออยาจะ
วันนี้โฆษกสั่งมาจาก
ตั้งแต่เล่นไปเล่นฟิตเนสนี่แจ๋วว่า หิน หินตั้งแต่เล่นฟิตเนส
ฝ่ายแดงไม่มีแมนฝ่ายแดง
เหมือนดาราเลย
อันนี้เป็นบลูเป็นฝ่ายน้ำเงินจะโหดก่อน น้ำหนักชั่งมาเมื่อเช้าสี่ขีดทั้งคู่นะครับผม
เป็นไก่รุ่นที่ใหญ่เลยสุด
ไหว้คอได้เลยครับผม
ไปยาก ไปยากแล้วเนี่ย
ไหว้ครูก่อนนะไหว้ครูก่อนครูเอกต้องไหว้ครูก่อนไม่ได้
ไหวยังวะแป๊บเดียวเองเว้ย
ไหว้ครูก่อน
ไหวเหรอ
ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน
พอครูเอกนี่ต้องไหว้ครู
ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน
ไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อน อ่า
ยกแรก ยกที่หนึ่ง
เฮ้ย
เอาไง ยังไงยังไง ยังไง
เห็น
ยกแรก
บอกยัง
ยกที่สองกำลังจะเริ่มสามสองเดียว เริ่มแล้วครับพ่อแม่พี่น้องคู่นี้เป็นมวยคู่ที่น่าจับตามองคู่ที่ทั้งสองเรามาคองรักกัน
ต่อมาต่อไปต่อไป
เดียว
ออกหมัดหน่อย
ออกหมัดหน่อย ออกหมัดหน่อยออกหมัดด้วย
แยบซ้ายก็ไปเลยแยบซ้าย
ด้วย
หมัดหน่อยเอ้ยออกหมัดอีกอีกออกอีก
แยบหลังแยบหลังแยบแยบ ไปพี่ตาหินหินหินลงไปแล้วผู้ชนะรอบนี้ได้แก่เกิดยับมายับมายับมาไปยิงเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสองสองแปดสี่แปดสองใจจริงยังไง
เอาเลยเลยเพื่อนไล่ทันแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ อย่าถ่ายไม่ทันวะ
วนดิวนดิวนดิไล่ตีทันดิ
ไอ้เหี้ยชนกระเด็นเลย ได้ไว้เว้ย
หนีเร็ว รีบหนีเร็ว รีบหนีแล้วตายแล้วตายแล้ว ไอ้กำลังไม่ตี
มันไม่ตีมันไม่รู้ไง
กำลังนี่ดิทันทัน ทันเลยดิทันเลยดิทันเลยดิ
ทัดทัดเลยดิ
ไอ้ตีแล้ว อ่า